ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะทุกคนคะ นี่ หุ่นไล่กาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แต่อ้อวุ้นเลย
这个太了。
สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้นะคะ น้องนานุก็จะพาพี่ๆทุกคนไปไล่กันนะคะ วันนี้เราจะไปไล่กา ไปไล่นกไล่กากันนะคะ นานุก็มากับน้าสาวนะคะ สวยมาก นี่ วันนี้เราก็จะมาช่วยกันทางหุ่นไล่กา ตอนนี้เราก็ขึ้นดอยนะคะ ลากไม้ไผ่ไปด้วย อุปกรณ์ทางหุ่นไล่กา นี่นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเตรียมไม้ที่เราจะทำเป็นหุ่นไล่กานะคะ แล้วก็เวลาใกล้เดือนเดือนเสี้ยว นี่เราก็จะผ่าไม้แบบนี้เลย มันจะเสียวหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเราใช้มีดสองเล่ม นี่นะคะทุกคนค่ะ พอเราผ่าไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำมาเป็นหุ่นไล่กานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำหุ่นไล่กานะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ อันนี้เราก็จะทำเป็นแขนของหุ่นไล่กานะคะ แขนแบบนี้ กางแขนแบบนี้ รอให้แฟนกลับมานะคะ เคยฟังไหมคะ หุ่นไล่กากางแขน ประกบแขนแล้วเราก็จะมัดแบบนี้ด้วยเชือกฟาง เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เสื้อให้หุ่นไล่กาของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อที่เราจะใส่ให้กับหุ่นไล่กานะคะ ใช่ เดี๋ยวเราใส่เสื้อให้หุ่นไล่กาของเรา หุ่นไล่กากางแขน ก็เพราะรอแฟนกลับมา จะกูดว่าไงสักพี่แล้วเนี่ย จะเต็ม
ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะทุกคนคะ นี่ หุ่นไล่กาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เปรี้ยว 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 เนี่ย แกะได้ เสร็จแล้วนะคะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ หุ่นไล่กาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 10 กว่าตัวนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปป่าตรงที่มีนกเยอะๆนะคะ นี่หุ่นไล่กาของเรานะคะ ไปกัน
เดี๋ยวทวี ทวีก็เถอะ ป้า นานุหญิงแกร่ง แล่ขอแล้วเนี่ย อ่ะ จะก็แทนนะ
นี่ ปาเราเนี่ยทุกคน รู้หรือเปล่า กินช่วยคือเขาหมด ปากรายการเสร็จแล้วไปกันต่อ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำหุ่นไล่กากันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้นาโน่เปลี่ยนชุดนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่จิ๊กๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนาโน่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย